สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาฟังเนื้อหาสาระของตอนที่ สามสิบเอ็ด กันค่ะของซีซั่นสอง หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ เปิดตอนที่ สามสิบเอ็ด มาค่ะ ด้วยเฉินผิงผิงกับฟ้านเสียนนั้นยังคุยกันอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เฉินผิงผิงบอกความจริงเกี่ยวกับการลอบสังหารที่วิหารเฉียนคงไปแล้ว ก็จึงจากไปค่ะ แล้วก็มาฉึบเลยนะคะ คือจักรพรรดิชิงนั้นก็รีบมาหาฟ้านเสียนเพื่อจะค้นหาว่าเฉินผิงผิงนั้นมาพูดอะไรกับฟ้านเสียนนะคะ จักรพรรดิชิงเองเนี่ยค่ะ เขาก็ยอมรับเช่นเดียวกันว่าเขานั้นกำลังตามหาคนบางคนอยู่ก็เลยต้องสั่งให้คือวางแผนจุดไฟเผา วิหารเฉียนคงนั่นเองนะคะ จากฉากนี้ในละครค่ะก็จะทำให้คนดูนั้นรู้ว่าสิ่งที่ออกมาจากปากของจักรพรรดิชิงก็คือจุดประสงค์ของการเคลื่อนไหววางแผนต่างๆที่เกิดขึ้นบนวิหารเฉียนคงของจักรพรรดิชิงนั้นไม่ใช่เพื่อจะขับไล่ตระกูลเย่ออกจากเมืองหลวงนะคะ แต่เพื่อทำให้เย่หลิวอินค่ะหนึ่งในปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏตัวนั่นเอง ก็เพราะว่าจักรพรรดิชิงนะคะ เขาก็เล่าให้ฟ้านเสียนฟังว่าเขานั้นได้ออกคำสั่งเย่หลิวอินเนี่ยไปถึง สิบสอง ครั้งด้วยกันค่ะ แต่ว่าเย่หลิวอินนั้นเพิกเฉยต่อคำสั่งเหล่านั้นนะคะสะบัดหน้าเชิดๆไปเย่หลิวอินนั้นเป็นหนึ่งในสี่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ แล้วก็อยู่เหนืออำนาจของราชวงศ์ด้วยนะคะ ด้วยความสามารถเหนือมนุษย์ค่ะ อย่างท่านคูเหอนี่ก็ส่งลูกศิษย์ของเขาทั้งไหถังตัวตัวแล้วก็หลางเถานั้น อยู่ปกป้องเป่ยฉีนะคะ ปกป้องราชวงศ์เป่ยฉีค่ะ ซื่อกู่เจี้ยนนั้นก็อยู่ค้ำจุนเมืองตงอีนะคะ ดังนั้นก็เหลือเพียงคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ เย่หลิวอินนะคะ ที่เดินทางไปทั่วใต้ล่าในตอนนี้ราวกับนกกระเรียนป่า แล้วจักรพรรดิชิงเนี่ยอยากจะให้เขามาทำงานให้ แล้วทีนี้พอไม่มีใครมาอยู่กับจักรพรรดิชิงเลยนะคะ เขาก็บอกว่าด้วยความกลัวพวกเขาจะร่วมมือกันค่ะ ก็จึงสาบานว่าจะกำจัดพวกเขาทีละคน เพื่อให้แน่ใจในอำนาจของเขานะคะ นี่ไอ้จุดที่มันเป็นประโยคสุดท้ายนี่ก็คือเก็บไว้ในใจเนาะจักรพรรดิชิง แต่ก็คือพูดแค่ว่าเขาไม่ไว้วางใจกับเหล่าบรรดาคนที่เป็นปรมาจารย์เหล่านี้ค่ะทีนี้ภาพก็ตัดไปทางด้านของท่านแม่ทัพนะคะ เย่จง ถูกลดตำแหน่งให้ไปอยู่ที่ติ้งโจวค่ะ ก่อนออกเดินทางเขาก็ได้ไปพบกับลูกสาวก็คือเย่หลิงเอ๋อนะคะ แล้วก็ได้พูดเตือนหลายอย่างเลยนะคะ หลายๆเรื่องเลย โดยเฉพาะเอาที่แบบเป็นสาระมากๆก็คือบอกนางว่าอย่าไปท้าประลองยุทธกับใครเขาอีกนะคะ เกรงว่าจะไม่มีความปลอดภัยนั่นเอง เพราะว่าไม่มีบารมีพ่อคุ้มหัวแล้วนะ เออ แล้วก็เรื่องของการแต่งงานนะคะ ก็บอกลูกสาวว่า นางสามารถแต่งงานกับองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อได้ แต่อย่าได้ไปมีความรู้สึกรักที่แท้จริงต่อองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อเด็ดขาดนะคะเย่หลิงเอ๋อนะคะก็มองท่านพ่อเย่จงของนางด้วยสายตาที่เศร้าหมองค่ะแล้วก็ความรู้สึกมันโดดเดี่ยวเนาะเฝ้าดูท่านเย่จงจากไปนะคะพ่อลูกจากกันด้วยหัวใจของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายค่ะจากนั้นภาพตัดมาที่วังหลวงต่อนะคะจักรพรรดิชิ่งยังถามฟ้านเสียนว่าทำไมวันนั้นน่ะถึงเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยองค์ชายสามหลี่เฉิงผิงในช่วงเวลาวิกฤตโดยที่ไม่สนใจเขาก่อนนะคะเขาก็คือจักรพรรดิชิ่งเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ฟ้านเสียนก็อธิบายว่าคือตอนนั้นน่ะโอ้โหมันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยแล้วดาบที่พุ่งมาในตอนนั้นมันมีความร้ายแรงแข็งแกร่งมากมันจะแบบไปแทงหลี่เฉิงผิงซึ่งก็รู้สึกว่ามีอันตรายมากกว่าคือความหมายของฟ้านเสียนก็คือคิดว่าจักรพรรดิเอาตัวรอดได้ประมาณนั้นนะคะแต่เขาไม่ได้พูดเขาประมาณว่าหลี่เฉิงผิงนั้นอยู่ในวิกฤตที่อันตรายกว่าค่ะเมื่อตอบไปแล้วนะคะฟ้านเสียนก็รีบแบบอื้อหือแบบแบบสัญญาทันทีว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอให้เขาหายดีจากอาการบาดเจ็บแล้วเขาจะพาไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะจักรพรรดิชิงก็เหล่ตามองแรงฟ้านเสียนมากเลยนะคะซึ่งในฉากที่จักรพรรดิชิงกับทางฟ้านเสียนคุยกันเนี่ยมันมีความตรึงเครียดมากเลยค่ะกล้องก็มักจะแพนไปที่ปฏิกิริยาของทั้งคู่นะคะอย่างเช่นอาการของของฝ่ามือค่ะฝ่ามือของจักรพรรดิที่ตอนรอฟังคำตอบอยู่เนาะมันก็ทำให้เตียงตรงนั้นน่ะยุบไปเลยนะคะยุบตามรอยนิ้วส่วนมือของฟ้านเสียนเองก็มีกำมือตั้งหลายครั้งนะคะกล้องก็แพนไปเก็บรายละเอียดดีมากเลยค่ะส่วนทางด้านขององค์หญิงใหญ่หลี่อินลุ่ยนะคะก็ที่แอบกลับมาเมืองหลวงเนี่ยนางก็ไม่กล้าปรากฏตัวไปไหนเลยนะคะต่อที่สาธารณะเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้จักรพรรดิชิงนั้นต้องมารับผิดชอบนะคะกับการขัดขวางราชโองการของนางคือคือจะลงโทษนางอะไรแบบนี้แต่จริงถามว่าจักรพรรดิชิงรู้ไหมรู้นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทางด้านขององค์หญิงใหญ่หลี่อินลุ่ยนะคะจึงได้เข้ามาลี้ภัยในคฤหาสน์ขององค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋ออยู่พักหนึ่งค่ะหลี่อินลุยนั้นก็หว่านล้อมนะคะเรื่องความขัดแย้งต่างๆนานาแล้วก็อ้างขอให้แบบหลี่เฉิงเจ๋อนั้นฆ่าเย่หลิงเอ๋อซะจะได้ไม่ต้องแต่งงานเพราะว่าตอนเนี้ยตระกูลเย่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์กับหลี่เฉิงเจ๋อไม่มีตระกูลใหญ่ระดับตระกูลเย่นี่คอยสนับสนุนหลี่เฉิงเจ๋อแล้วก็จะทำให้หลี่เฉิงเจ๋อนั้นไม่มีคุณสมบัติที่แข็งแกร่งพอจะแข่งขันกับรัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนเพื่อชิงบัลลังก์ค่ะแต่ว่าองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนั้นนะคะเขาก็ปฏิเสธไม่ค่าคือเขาไม่เชื่อว่านะคะจักรพรรดิชิงจะโกรธแบบเย่หลิวอินแล้วก็อยากจะฆ่าเย่หลิวอินเพียงคนเดียวแล้วจะทำให้ตระกูลเย่ล่มสลายลงไปพร้อมกับเย่หลิวอินอะไรแบบนี้ค่ะคือหลี่เฉิงเจ๋อปฏิเสธนะคะเขานั้นไม่เพียงแต่ต้องการจะแต่งงานกับเย่หลิงเอ๋อเท่านั้นเขานั้นยังมี plan ค่ะวางแผนที่จะช่วยให้ ตระกูลเย่ได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิชิ่งอีกด้วยนะคะคือให้กลับมาให้จักรพรรดิชิ่งแบบไว้วางใจเหมือนเดิมค่ะก็ทำให้องค์หญิงใหญ่หลี่อินลุยนั้นโอ้โหค่ะไม่พอใจคำตอบนี้นะคะผิดหวังในตัวหลี่เฉิงเจ๋อมากๆเลยค่ะแล้วนางก็บอกว่าข้าโกรธมากข้าจะเดินทางกลับซินหยางแล้วนะเออจากนั้นภาพก็ตัดไปที่คฤหาสน์ตระกูลฟานนะคะฟานเจียนนั้นตื่นขึ้นมาแต่เช้าแล้วก็เต็มไปด้วยพลังเลยค่ะวันนี้นะคะเขานั้นเปลี่ยนสีกวานผมด้วยเป็นพิเศษค่ะเป็นหยกสีเขียวนะคะเมื่อทางด้านหลิวหรูอี้ได้เห็นก็รู้สึกอึดอัดคือมันไม่ชินตาก็เกลี้ยกล่อมให้ฟานเจียนนั้นไปเปลี่ยนเถอะไปเปลี่ยนไอ้กวานผมนั้นหน่อยนะคะจากนั้นค่ะฟานเจียนก็ได้เรียนรู้เออได้รู้ข่าวว่าเออมันมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับฟานเสียนในเมืองหลวงเลยก็จากจากเมียนี่แหละนะคะจากอนุหลิวเนี่ยแหละค่ะในข่าวลือก็ลือกันให้แซดเลยว่าฟานเสียนนั้นเป็นลูกชายของจักรพรรดิชิ่งกับเย่ชิงเหมยแล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับฟานเจียนเลยนะคะดังนั้นฉากนี้ หลิวหรูอี้ค่ะก็เลยพูดด้วยเสียงเบาๆกับฟานเจียนว่าหรือว่าหรือว่าเย่ชิงเหมยในตอนนั้นมีชู้ในตอนที่เป็นแบบฮูหยินของฟานเจียนอยู่อะไรแบบนี้นะคะฟานเจียนก็ทำหน้าแบบโอ้ยไม่พอใจแล้วก็บอกดุอะค่ะดุหลิวหรูอี้ว่าเจ้าอย่าพูดราจาไร้สาระแต่ว่าฟานเจียนเองเขาก็กังวลนะคะเพราะเขาไม่สามารถจะอธิบายเรื่องนี้ให้กับหลิวหรูอี้ฟังเช่นเดียวกันค่ะก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องพูดออกไปอย่างไรนะคะจากนั้นค่ะไอ้ความลับเรื่องเรื่องฟานเสียนเป็นลูกใครก็แพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงในชั่วข้ามคืนเลยนะคะสำนักตรวจสอบเองก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้ค่ะถ้ามันไม่จริงปกติแล้วต้อง action นะคะทีนี้ทางด้านขององค์ชายรองก่อนเลยหลี่เฉิงเจ๋อตกใจมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้นะคะเขาตะโกนเสียงดังเลยเป็นไปได้ยังไงฟ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟ้านเสียนเนี่ยนะลูกจักรพรรดิชิ่งนะคะทำให้องค์หญิงใหญ่หลี่อินลุยที่กำลังแหมเก็บกระเป๋าเดินทางของนางเรียบร้อยแล้วแพ็คลังลงนะคะเตรียมจะกลับไปซินหยางได้ยินค่ะเมื่อนางรู้ว่าฟ้านเสียนเป็นลูกสาวของจักรพรรดิชิ่งกับเย่ชิงเหมยหลี่อินลุยนางโกรธมากค่ะจนกัดฟันกรอดๆเลยแล้วก็สาบานว่าจะต้องฆ่าฟ้านเสียนให้ได้แต่หลี่เฉิงเจ๋อก็เกลี้ยกล่อมใหญ่เลยพยายามเกลี้ยกล่อมนางแต่ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดขึ้นมานะคะหลี่อินลุยนั้นเกลียดเย่ชิงเหมยอย่างสุดซึ้งแล้วนางก็จะไม่มีวันปล่อยให้ลูกชายของเย่ชิงเหมยมีชีวิตรอดอยู่ได้ในโลกนี้ยิ่งหลี่อินลุยพูดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่นางก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเท่านั้นจากนั้นก็มีบทแบบสาวงามคร่ำครวญนะคะประมาณนางภักดีต่อจักรพรรดิชิงแล้วก็เต็มใจที่จะแบกรับความอับอายนะคะทำในด้านมืดหลายๆอย่างแล้วก็กลายเป็นมีดให้ให้จักรพรรดิชิงใช้ด้วยก็คือกลายเป็นมีดในมือของจักรพรรดิชิงใช้ใส่ร้ายหลินลั่วฝูแล้วก็บังคับให้หลินลั่วฝูลาออกแล้วก็กลับบ้านค่ะโดยไม่คาดคิดเลยจักรพรรดิชิงก็ปล่อยให้ฟานเสียนลูกชายของเย่ชิงเหมยนั้นยังมีชีวิตอยู่นะคะมาแย่งชิงไอ้คลังภายในไปจากนางอีกด้วยค่ะองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อก็คาดไม่ถึงเช่นเดียวกันว่าจะต้องมาได้รับรู้เรื่องราวของหลี่อินลุยนะคะเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อน เขาก็เลยงดค่ะงดออกความเห็นนะคะแต่ว่าลักษณะก็คือฟังจนมึนงงไปหมดนะคะแล้วหลี่อินลุยนั้นก็คือต้องการจะฆ่าฟานเสียนจริงๆค่ะจากนั้นกล้องก็ตัดไปที่ฟานเจียนนะคะเขาสงสัยว่าเฉินผิงผิงนี่แหละเป็นผู้ที่เผยแพร่ความลับนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของฟานเสียนค่ะเขาก็เลยตามไปวีนเฉินผิงผิงโดยตรงเลยนะคะ <laughs> เออขาวีนนะฟานเจียนนะคะไปไปวีนเฉินผิงผิงนะคะให้ยุติข่าวลือซะแต่ก็คาดไม่ถึงค่ะว่าเฉินผิงผิงเองก็บอกว่าก็ต้องเป็นจักรพรรดิชิ่งเองนั่นแหละก็ถ้าหากไม่เปิดทางโล่งโปร่งสบายให้ขนาดนี้นะข่าวมันก็ไม่เปิดเผยออกไปหรอกนะคะจะได้เขาอาจจะแบบได้ปฏิบัติต่อฟานเสียนในฐานะลูกชายของเขาก็ได้ก็คือหมายถึงจักรพรรดิชิงนะคะคือประกาศไปแล้วก็จะได้แบบรับฟานเสียนเข้ามาดูแลในฐานะลูกชายฟานเจียนก็มีสีหน้าเป็นกังวลหนักอึ้งขึ้นเลยค่ะเฉินผิงผิงเองก็พูดไปด้วยหน้าตาเรียบเฉยว่าเนี่ยเมื่อความลับเรื่องประสบการณ์ชีวิตของฟานเสียนถูกเปิดเผยนะมันก็จะเป็นการเปิดโปงแล้วก็ดึงดูดโฉมหน้าผู้ที่เกลียดชังเนี่ยให้มาไล่ล่าฟานเสียนนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะรู้ว่าชีวิตของฟานเสียนนั้นอันตรายค่ะก็สองผู้เฒ่านี้ก็รู้เช่นเดียวกันนะคะภาพตัดไปที่ฮองเฮาเลยค่ะพอทราบว่าฟานเสียนนั้นเป็นเจ้าชายอีกคนหนึ่งนะคะนางก็รีบมาหาหลี่เฉิงเฉียนทันทีเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้เรื่องนี้ค่ะฮองเฮานั้นนะคะก็ไซโคลูกชายเลยฟานเสียนน่ะควบคุมสำนักตรวจสอบอยู่นะแล้วก็ได้คลังภายในไปดูแลด้วยแล้วก็มีความนิยมจากประชาชนมากกว่าองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อซะอีกนะคะนี่ฮองเฮาก็กังวลว่าฟานเสียนนี่แหละจะมาแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทของหลี่เฉิงเฉียนแต่หลี่เฉิงเฉียนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยฟานเสียนไม่มาเป็นคู่แข่งของเขาหรอกเขารู้แต่ฮองเฮาก็ยืนยันต้องการให้ฟานเสียนตายค่ะเพราะการตายของเย่ชิงเหมยนั้นเกิดจากนางนะคะและคนของตระกูลของนางทั้งหมดถูกสังหารหมดแล้วเหลือนางเพียงคนเดียวต้องทนทุกข์ทรมานกับการกลัวความมืดและต้องจุดเทียนอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะหากฟานเสียนรู้เรื่องการตายของเย่ชิงเหมยแล้วก็ทั้งตัวนางเองก็คือทั้งฮองเฮาแล้วก็หลี่เฉิงเฉียนนั้นจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะอันนี้ก็ไซโคลูกชายไปเรื่อยๆรัชทายาทเองยังไม่ยอมค่ะพยายามเกลี้ยกล่อมฮองเฮาว่าองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อน่ะก็ต้องรู้นะสิว่าเย่ชิงเหมยนั้นถูกคนของท่านแม่สังหารยังไงเนี่ยเก็บหลี่เฉิงเจ๋อก่อนดีกว่าต้องให้เขาตายไปก่อนดังนั้นหลี่เฉิงเฉียนก็จึงต้องการจะร่วมมือกับฟ้านเสียนเพื่อจัดการกับหลี่เฉิงเจ๋อค่ะแล้วก็เกลี้ยกล่อมฮองเฮาให้ยอมปล่อยฟ้านเสียนไปฮองเฮาค่ะก๊อกต่อมาก็ยังไม่ยอมนะคะโกรธจัดด่าเย่ชิงเหมยต่อและนางเองก็ไม่ต้องการนับญาติกับฟ้านเสียนนะคะรัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนก็เห็นว่าสถานการณ์มันดูแย่ละฮองเฮาด่าเขาด้วยนะคะด่าผู้เป็นลูก <laughs> ดังนั้นก็จึงอ้างเรื่องการนั่งบัลลังก์ขึ้นมาค่ะเขาต้องการจะใช้ฟ้านเสียนนั้นเพื่อชิงบัลลังก์ไงท่านแม่หลังจากเขาได้บัลลังก์แล้วจากนั้นจะสังหารฟ้านเสียนทันทีเลยนะคะรัชทายาทนั้นก็พูดด้วยหน้าตาแข็งขันเอาจริงเอาจังมากๆเลยค่ะฮองเฮาก็ถอนหายใจนะคะหยิบเหล้าขึ้นมากระดกแล้วก็จบดีลแม่ลูกนะคะคือฉากนี้ก็ตลกอ่ะคือในตอนที่รัชทายาทโดนด่านะคะก็ด่าซะร้องไห้เลยอ่ะเดี๋ยวฉากนี้เพื่อนๆไปดูกันนะคะอ่ะทีนี้ตัดภาพมาที่พระสนมอี้กุ้ยกันบ้างค่ะก็นำองค์ชายสามหลี่เฉิงผิงนะคะมาขอบคุณฟ้านเสียนที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ค่ะหลี่เฉิงผิงก็คุกเข่าลงแล้วก็โขกศีรษะนะคะให้กับฟ้านเสียนจนกระทั่งศีรษะของเขาก็ถลอกแล้วก็มีเลือดออกแล้วตัวเองค่ะองค์ชายสามก็เป็นลมล้มพับไปเลยนะคะ <laughs> ฉากนี้ก็ตลกมากค่ะจี้พระสนมดีนะคะแต่สรุปก็คือองค์ชายสามหลี่เฉิงผิงนั้นก็ได้กลายมาเป็นลูกศิษย์ของฟ้านเสียนอย่างเป็นทางการนะคะในขณะนั้นเองก็มีสาวใช้ในวังค่ะส่งยามาให้ฟ้านเสียนแต่ฟ้านเสียนแค่ดมกลิ่นก็รู้แล้วว่าไอ้ยานั้นมันมีพิษอยู่นะคะพระสนมอีกุยก็รีบเรียกทหารน่ะให้เข้ามาลากตัวสาวใช้ในวังคนนี้ออกไปจากนั้นก็มีขันทีคนหนึ่งค่ะก็เอามีดออกมาเลยจะไปเสียบฟ้านเสียนนะคะแต่ก็ถูกองค์ชายใหญ่หลี่เฉิงหรูนะคะโอ้โยนหมวกขึ้นมา <laughs> โยนหมวกมาตุ๊บเลยนะคะขันทีนั้นก็ล่วงไปเลยค่ะทหารก็มาจับกุมออกไปนะคะก็กลายเป็นว่าองค์ชายใหญ่ตอนนี้นะคะมารับหน้าที่แทนท่านกงเตี้ยนนะคะชั่วคราวค่ะดูแลความเรียบร้อยในวังหลวงนะคะแล้วเขาก็จะดูแลความปลอดภัยให้ฟ้านเสียนอย่างเต็มที่เลยนี้ทางด้านจักรพรรดิชิงค่ะก็จัดให้ฟานเสียนนั้นพักฟื้นในพระราชวังกวานซินค่ะที่หลี่อินลุยนั้นเคยอยู่อาศัยมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจักรพรรดิชิงก็โกรธมากว่ามันจะต้องเป็นคนของหลี่อินลุยแน่ๆเลยนะคะที่ส่งคนมาทำร้ายฟานเสียนค่ะดังนั้นเขาก็จึงบอกให้ท่านโหกงกงนะคะไปหาหลี่เฉิงเจ๋อเลยนะคะบอกว่าจะสั่งประหารชีวิตของหลี่เฉิงเจ๋อหากไม่ขับไล่หลี่อินลุยออกจากเมืองหลวงค่ะฉากนี้ก็ตลกมากเลยค่ะหลี่อินลุย <laughs> หลี่อินลุยองค์หญิงใหญ่แกนั่งฟังอยู่บนชิงช้านะคะแกว่งไปแกว่งมาโหกงกงก็อยู่ตรงนั้นก็คือแกชิลมากเลยค่ะทีนี้ทางด้านหลี่อินลุยนะคะนางก็ไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ค่ะหลังจากที่โหกงกงไปแล้วนะคะคือนางก็มีการต่อรองกับหลี่เฉิงเจ๋อนางก็บอกว่านางไม่กลับหรอกนางจะกลับก็ต่อเมื่อฟ้านเสียนตายเท่านั้นค่ะหลี่เฉิงเจ๋อนะคะไม่มีทางเลือกค่ะเขาไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อเขาก็คือจักรพรรดิชิงนะคะดังนั้นก็เลยหลี่เฉิงเจ๋อต้องสาบานกับหลี่อินลุยว่าเอาเอาเดี๋ยวเขาจะฆ่าฟ้านเสียนให้ตายค่ะก็จริงๆสงสารองค์ชายรองเหมือนกันเนาะเอาละค่ะทีนี้กล้องก็ตัดมาที่หลินหวานเอ๋อนะคะต้องการอยู่ในวังเพื่อดูแลฟ้านเสียนค่ะดังนั้นเธอก็จึงกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลฟ้านนะคะเพื่อเก็บสัมภาระของนางทีนี้ท่านแม่นะคะก็คือ แม่เล็กอะค่ะหลิวรุ่ยนะคะก็กังวลว่าฟานเสียนนั้นต่อไปเขาคงไม่กลับมาที่คฤหาสน์ตระกูลฟานแล้วล่ะเพราะเขารู้ว่าเขานั้นเป็นถึงองค์ชายเชียวนะแต่ว่าหลินหว่านเอ๋อของพวกเราก็เชื่อว่าฟานเสียนไม่ใช่คนที่จะชอบอยู่ในวังนะคะเขาต้องกลับมาที่ตระกูลฟานแน่นอนหลังจากนั้นค่ะหลินหว่านเอ๋อนั้นก็ขึ้นรถม้าออกจากตระกูลฟ้านไปนะคะหลี่เฉิงเจ๋อค่ะพี่ชายรองก็มารอหลินหว่านเอ๋ออยู่กลางทางนะคะจากนั้นขึ้นรถม้าไปแล้วก็บอกค่ะเรื่องราวการตายของหลินกงว่าฟ้านเสียนนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะคะก็บอกให้หลินหว่านเอ๋อนั้นนะแบบต้องแก้แค้นให้หลินกงนะแต่ว่าหลินหว่านเอ๋อไม่เชื่อคำพูดของหลี่เฉิงเจ๋อนะคะหลี่เฉิงเจ๋อก็เลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อน่ะรู้ไหมเรื่องนี้เย่หลิงเอ๋อเพื่อนของเจ้าอ่ะก็เป็นผู้ที่รู้เรื่องนี้ดีด้วยค่ะคือเย่หลิงเอ๋อสามารถเป็นพยานได้ทีนี้ก่อนออกจากรถม้านะคะหลี่เฉิงเจ๋อก็ได้วางไอ้กริดนะคะไอ้มีดสั้นนะคะเอาไว้ให้หวานเอ๋อนะคะใช้ฆ่าฟ้านเสียนด้วยมือของนางเองแก้แค้นให้พี่ชายนะคะเมื่อหลินหวานเอ๋อมาถึงวังหลวงในตอนนี้ค่ะก็บรรยากาศดูดีนะคะคืออาการบาดเจ็บของฟ้านเสียนนั้นค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็เขียนจดหมายไปถึงไหถังตัวตัวค่ะโดยหวังว่าจะใช้ไอ้วิธีไอ้เทียนอี้เต๋านะคะวิธีเต๋าในการมาช่วยรักษาซึ่งคัมภีร์นี้มันอยู่ที่ท่านคูเหอค่ะเพื่อเอามาปรับปรุงฟื้นฟูกระดูกของเขาก่อนนะคะฟานเสียนนั้นนะคะก็ให้องค์ชายสามหลี่เฉิงผิงลูกศิษย์เนี่ยแหละค่ะเป็นธุระเรื่องการส่งจดหมายให้ไหถังตัวตัวนะคะหลี่เฉิงผิงก็ยิ้มกลิ่มเลยนะคะเมื่อได้ยินชื่อไหถังตัวตัวค่ะประมาณว่านั่นแน่นั่นแน่นะคะก็มีแซวกันแต่พอเห็นว่าหลินหวันเอ๋อนะคะเข้ามายืนรออยู่ทางด้านหลังอยู่แล้วค่ะทางด้านองค์ชายสามก็รีบขอตัวออกไปก่อนหลินหวันเอ๋อเดินเข้ามาหาฟ้านเสียนด้วยใบหน้าบึ้งตึงนะคะเย็นชามากถามว่าทำอะไรอะไรเงี้ยฟ้านเสียนก็เล่าเรื่องจดหมายที่ส่งถึงไหถังนะคะตัวตัวให้กับหลินหวันเอ๋อได้รู้ค่ะหลินหวันเอ๋อนั้นรับฟังด้วยใบหน้าเย็นชาจากนั้นก็ดึงมีดสั้นออกมาจากฝักนะคะแล้วก็ตัดจบตอนที่สามสิบเอ็ดเลยนะคะโอ้โหค่ะก็ยังคง <laughs> มีความสนุกอยู่นะคะพร้อมกับใจหายนะคะสามสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับตอนอื่นๆนะคะสามสิบสองถึงตอนที่สามสิบหกจบค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ